รู้จักเก็บ รู้จักใช้ รู้จักออม
มาฝากเงินกับธนาคารโรงเรียนเรานะคะ ฝากออมครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโรงเรียนนนทบุรีวิทยาคมมากนะครับนี่คือเดี๋ยวประกาศจากธนาคารของโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนนนทบุรีวิทยาคมนะครับมีธนาคารโรงเรียนแล้วนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะฝากเงินนะครับ
อ๋อ อ๋อ โย เฮ้
โรงเรียนธนาคารที่ทำงานให้คนดีโรงเรียนธนาคารที่เก็บออมให้คนมี
อ๋อ Yeah.
โรงเรียนธนาคารที่มีคนดีอยู่ทุกที่ทำงานก็ดี
อ๋อบัญชีก็มี
โรงเรียนที่ประกอบขยะนักเรียนแยกแยะและช่วยกันเก็บขวดโรงเรียนที่ทางเดินสะอาดมีเกียรติประวัติให้ช่วยกันเก็บอวดโรงเรียนที่มียอดนักออมให้ทุกคนร่วมมาช่วยกันประกวด
ขวด เก็บอวด โรงเรียนเราดี โรงเรียนเราดี นักกีฬาบาสเกตบอลจะเก่งด้วยการฝึกฝน นักกีฬารับกระปุกไปอดออมยังอดทน นักกีฬาไม่สุ่มเสี่ยงมาเสพย้ายเสียคน นักบาสประพฤติดี ปรับตัวประพฤติตน โรงเรียนเรามี academy ที่แบบว่าดีเด่นฝากออมกันไปเลยให้เขารู้ว่าเราเก่ง กิตติบัตรเราก็มีรับรู้ว่าเก็บเป็น รวบรวมทำความดีให้พวกพี่เรียก New Gen นะ
The basic high swag account card. You got it to start it. You have to give a minimum deposit. Deposit is the money people put in their bank. The bank pay interest. That's the way they say.
ตลาดนัดที่พอเพียงที่เรียงรายมาซื้อมาขายได้ตามทุนที่มีเพียงเราและเพียงนาย มีแค่กระตังเบาๆและมีกระเป๋าเคียงใครถ้าใครสนใจที่เราได้แนะก็ขอให้แวะเวียนไป มีเห็ดที่เพาะปลูกที่เรามาขายกัน เป็นผลิตภัณฑ์ไว้แปรรูปและเก็บไว้ขายเพื่อสร้างงาน ขอจบเป็นบทสุดท้ายที่เราได้นำมาร่างการขอเชิญทำบุญในวันศุกร์ให้สุขต่อบุญที่สร้างมา
โย โย
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ